สวัสดีครับก็ผม Bankgarmo เกม caster ผม cast เกม Killer in Purple 2 อีกเช่นเคยผมนะ part ที่แล้วเราก็ได้สำรวจอะไรไปค่อนข้างเยอะมากผมนะ เราแบบว่าคืบหน้าโคตรเยอะเลยหลังจากได้เฮลิคอปเตอร์มาผมนะ เราไม่ต้องลำบากนั่งรถไปนู่นมานี่อีกต่อไปผมนะ แล้วก็หลังจาก part ที่แล้วผมก็เล่นหลังไมค์มาเช่นเคยผมนะ ผมก็สร้างเวทีให้กับสองตัวใหม่แห่งร้านเฟรดดี้เก่าผมนะ ก็คือ Golden Freddy แล้วก็ Spring Bonnie นั่นเอง ตอนนี้ร้านแม่งอย่างแคบครับผมนะมีทางเดินและมีแต่ที่ให้หุ่นยืน <laughs> อ๋อแล้วก็ part ที่แล้วผมลืมดูราคาหุ่นตัวใหม่ที่เราได้มาผมนะ เสียงอย่างดังเดี๋ยวเบาแป๊บ God damn it man ตอนซื้อของเนี่ย คือไอตัวที่เราไปเจอมาที่ Sister Location ใช่ไหมเนี่ย ตอนแรกคือมองไม่เห็นตกใจนึกว่ามันยังไม่ปลดล็อกไม่ใช่ผมนะต้องกดไปเรื่อยๆ แล้วก็จะเจอมันอยู่ตรง ไหนวะ ไกลเหลือเกิน นี่ครับผมนะแต่ว่าเงินมันแปลกๆผมนะ มันเขียนว่า 13.500 หมายความว่าไงคือ 13,000เหรอ 14,000เนี่ยนะ มันแพงจังวะ ใช่ไหม นี่ 14,000เลยเนี่ย เอ็นนานี่ 15,000เลยเนี่ย ใช่ไหมหมื่นใช่ไหมไม่ใช่15 ล้านใช่ไหมผมไม่รู้จุดมันบอกอะไรมันน่าจะเป็นหมื่นนะเนาะ อ่ะก็ลองซื้อดูปุ๊บเอ็นนา 15,000จริงด้วยผมนะโหมึงเอาตังค์มาจากไหนวะเนี่ย ดีนะผมไปเก็บหลังไมค์มาบ้าง ไม่งั้นไม่มีเนี่ย เอ็นนาดมาที่ร้านเราแล้วครับผมนะ let's go baby แต่ตังค์ดูจะหมดเดี๋ยวขอยังไม่ซื้อหมดแล้วกันนะ ขอเก็บตังค์ไว้เผื่อทำอย่างอื่น เพราะเราไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรปลดล็อกอีกเปล่าผมจะซื้อแค่เอ็นนาดกับ baby ก่อนตอนนี้ผมเนี่ย เขียวเฮ้ยร้านอย่างรกเลยตอนนี้ <laughs> เรียบร้อยผมนะ ตอนนี้เพื่อนใหม่เราบานเลยแก <laughs> ไป แต่ว่าเรายังสำรวจไม่ครบอะผมนะ เราจะเอาไปสำรวจวันนี้กันต่อแล้วกัน วันนี้น่าจะสำรวจ map ได้ครบ ด้วยเฮลิคอปเตอร์รถมาชนอะไรเนี่ยกูจะปิดเพลง ออกมาก่อนทึบ โอเค ปิด โอเค และเดี๋ยวก็เพิ่มเสียงกลับมานิดนึง โอเค ไปสำรวจกัน หลังๆนี่เด็กแทบไม่จำเป็นต้องฆ่าแล้วอ่ะ ได้เงินจากหุ่นก็รวยแล้ว <laughs> พูดตามตรงเนี่ย <laughs> มา แต่ละคืนนี่ได้อย่างบานเลยผมเนี่ย ผมนี่แทบไม่จำเป็นจะต้องไปนั่งฆ่าเด็กอะไรชีวิตสบายแล้ว เขาเรียกว่าให้เงินทำงานผมเนี่ย <laughs> มีหุ่นปุ๊บก็ดูดเงินจากหุ่นพอจะลำบากฆ่าเด็กเสียงตำรวจอีกทำไม ใช่ไหม อ่ะ ไม่มีอะไรที่ผมไม่ไปตรงนู้น ตรงนู้นคือ Sister Location ป่ะไอ้ตรงไกลๆนู้นน่ะได้ไปยัง Sister Location รอบที่แล้วมันอยู่ตรงไหนเนี่ย ไม่เล่นแป๊บเดียวตุกก็ลืมแล้วอย่างที่รู้กันนะผมนะความจำสั้นนั่นยาว รู้กันอยู่ แต่ว่านู่นคือ Sister Location ใช่ไหม ก็ลองไปเช็คเพื่อความแน่ใจ ถ้าเกิดมันใช่แล้วก็ไปด้านขวานั้นต่อเลยผมนะยังไม่รู้ว่านั่นคืออะไร พอเสร็จอันนั้นแล้วก็คงจะหมดแล้วมั้ง ผมว่าผม น่าสำรวจครบแล้ว แล้วเดี๋ยวจะไปดูโรงงานว่ามันต้องใช้อะไรปลดล็อก ใช่ใช่ไหม ไกลเหมือนกันเนี่ย นั่งหอผมเนี่ย เอ๊ะ หรือไม่ใช่วะ <laughs> หรือตัวจำผิดงานแล้ว Sister Location อยู่ไหน แม่งเลยความจำสั้น <laughs> ใช่ป่ะ ลง ค่อยๆลง เอ๊ะ ไม่ใช่มั้งเนี่ย เหมือนไม่เคยมา <laughs> Sister Location มันน่าจะอีกอันหนึ่ง ตรงนู้นป่ะ น่าจะอีกอันหนึ่งมั้ง อันนี้มันแลดูไม่ใช่เท่าไหร่ มันมีแบบแปลนบ้านเบิร์อะไรด้วยเนี่ย และนั้นมันก็มีอะไรอีกอันหนึ่ง คืออะไรตรงนู้น แปลกๆไว้แถวนี้ โอเค เลี้ยวนิดนึง เลี้ยวนิดนึง ก็ได้อยู่มั้ง ที่ไหนเนี่ย <laughs> แล้วเมืองมันก็มืดเร็วเหลือเกิน ใช่ อันนี้ผมยังไม่เคยมา อันนี้ที่ใหม่ ก็ไม่เป็นไร จำไม่ได้ที่เจอแค่ชั่นอยู่ที่ไหนช่างมัน นี่มันอะไรเนี่ย ร้านที่ไม่ไป ถ้าไอ้ดาวเนี่ยจะเป็นร้านภาค3แบบ เพราะว่าเราเห็น ร้านมันทำตามเกมจริงใช่ไหม ถ้าดูจากซากปรักหักพังให้เดาน่าจะเป็นร้านภาค3 ดังนั้นอาจเป็นไปได้ที่สปริงแท็บอาจจะซ่อนอยู่ที่ไหนสักแห่งในนี้ ไม่อยากเขาวงกตเลย <laughs> ใช่ไหม เข้ามา โชคดีที่มีมุมมอง third person นะผมนะ เขาวงกตแบบนี้ใช้มุมมองนี้น่าจะเข้าใจง่ายกว่า ประเด็นได้กว้างขึ้น เฮ้ แต่ยังไม่เห็นอะไรเลยนะ ตรงนี้เข้าได้ ตอนออกไปได้แล้ว นี่ห้องน้ำ ใช่ไหม มันน่าจะเป็นร้านที่โดนไหม้ ซากปรักหักพัง มันน่าจะมาธีมนั้น ดังนั้นก็น่าจะมีนี่อะไร ว่าอ๋อ แค่ออกมาข้างนอกเฉย ก็ไม่เห็นจะมีอะไรนี่ เอ้า มันถ้ามันซ่อนอยู่แปลว่ามันซ่อนเนียนมากเลยเนี่ย ลองเอี้ยวหาจากข้างนอก มีแอบอะไรซ่อนอยู่บอกวะ เฮ้ มันน่าจะมีอะไรสักอย่างสิ มันไม่น่าจะแบบว่าไม่มีอะไรเลยแบบนี้ป่ะ ต้องมีอะไรสิวะ มันจะมีแต่ซากปรักหักพังโดยไม่มีอะไรเลยแบบนี้มันไม่ได้นะ มีอะไรใช่ไหม เอาจริงเรานั่งฮอมาดูเลยก็ได้ดีกว่า นั่งฮอแล้วก็สำรวจจากด้านบนเลยว่ามันมีอะไรไหม จีเนียสมา ถ้ามันจะมีอะไรนะ เราจะนั่งฮอค่อยๆขึ้นอยู่ในระดับต่ำๆ ฮอมันจะขึ้นได้ไหมเนี่ย <laughs> พยายามเข้า พยายามเข้า เพลงมาเยอะก็เดี๋ยวมีเดี๋ยวผมปิดเพลงแป๊บ ขึ้นฮอทำไมเพลงมาวะ <laughs> ไม่เข้าใจบางทีจังหวะเพลงมาแม่งแปลกๆ ขึ้นลงฮอเพลงก็ติดแหละ ใจเย็นจ้า พุ่งพุ่งปีดพุ่งปีดพุ่งปีดใจเย็น โอเค ค่อยๆไปไหน ไม่มีอะไรนะ ไม่น่ามีอะไร เป็นแค่ซากธรรมดาผมก็นึกว่ามันจะมีสปริงแท็บอะไรซ่อนอยู่ที่สักห้องหนึ่งอะไรอย่างนี้ตามเกมหลักแต่เหมือนจะไม่เกี่ยวแล้วก็ไม่มี งั้นมันจะมีไว้ทำไมตรงนี้ไม่เข้าใจ <laughs> เรานึกว่าจะมีอะไร ดูแล้วไม่น่ามีอะไร เอ้าแปลกไป มีอันนั้นน่ะตรงนั้นมันมีประตูอะไรสักอย่างตรงนั้นเรากดที่ประตูได้ไหม ไม่น่าได้ใช่ไหม มันมีเนี่ยมันมีถ้ามีของที่แปลกก็มีแค่อย่างเดียวคือประตูตรงนั้นเนี่ย ที่มันอยู่ตรงนั้น เรากดตรงประตูได้ไหมล่ะ ปึ๊บลงมาอีกรอบ เนี่ยมันจะมีประตูตุ๊นี่ มีอะไรซ่อนอยู่ในประตูก็ไม่มีก็ไม่เห็นจะมีอะไรไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวฟัก ถ้าผมพลาดอะไรเดี๋ยวท่านก็จะโวยวายในกล่องคอมเมนต์ที่เช่นเคยผมนะเฮ้ยมึงไม่เห็นตาถั่วก็บอกผมแล้วกันเดี๋ยวผมกลับมาใหม่ได้ก็ damn it man <laughs> ไม่เห็นจริงอ่ะ นี่มันเขียนว่าอะไรดูป้ายเนี่ยก็ได้มั้งFredbear and Friendly Try อะไรสักอย่างเลย โอเคเราจะไปที่ ตรงนู้นครับผมนะซึ่งน่าจะเป็นอะไรที่ มันน่าจะแปลกสุดแล้วมั้งมันอยู่ในจุดที่ค่อนข้างแปลก แยกออกมา สรุปแล้วมันก็มีแค่นี้ใช่ไหมมันน่าจะมีอะไรอย่างอื่นด้วยนะ ถนนมันยังไปต่อเดี๋ยวเห็นไหม แต่ผมไม่คิดว่ามันจะมีอะไรอย่างอื่นอยู่ข้างหน้าเลยนะ ถนนมันก็ไปเอ๊ะเอ้ยไม่มันก็ยังป่ามันก็ยังเกิดขึ้นอีกว่ะ ไม่มันยังไม่สุดแมปเราเห็นว่ามันสุดแต่จริงๆแล้วมันยังไป อ๋อมีกำแพงล่องหนใช่ไหม นี่คือกำแพงล่องหนเราผ่านไปได้โอเคงั้นสุดแล้วจริงแหละ <laughs> ไม่เรามองแมปไม่ทั่วผมนะไปไกลแล้วเดี๋ยวแมปมันจะโหลดเข้ามา แปลว่ามันอาจจะมีซ่อนอยู่อีก <laughs> ต้องบินให้ทั่วถ้างั้น มันคงไม่มีอะไรแอบอยู่ในป่านะ เพราะแม่งต้องหานาเลย <laughs> มีตัวเล็กๆแอบอยู่ในป่าสักจุดหนึ่งนี่กูตายเลยเนี่ย โอเคงั้นก็ไป นี่คือที่ไหน เป็นบ้านที่แลดูหรู รอรถ attitude อยู่ attitude อะไรสักอย่าง <laughs> โอ้ยพยายามจะเรียก มันคือบ้านของใคร หรูเหลือเกิน จอสักไกลเชียวไง โอ้โหมันบ้านอะไรวะเนี่ย บ้านหรือปราสาท เก็บมีดก่อนเผื่อมีคนอยู่ ไอเนี่ยคอตันมาเน่ว่าบ้านคอตันเนี่ย complete ending of the game to enter complete the ending of the game to enter ถ้าจะเข้าคือต้อง complete ending ของเกมก่อนผมนะมันบอก หมายความยังไง หมายความได้ฉากจบแล้วเราค่อยมาอะไรแบบนี้ ฉากจบเอาไง <laughs> ยังไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ โอเคผมนะมันก็เป็นสิ่งที่เราต้องมาตอนช่วงท้ายนู่นเลย ถ้างั้นก็โอเคนะผมก็อยากจะทำเนื้อเรื่องประเด็นคือต้องเริ่มไปทำอะไรก่อน เราต้องไปปลดจูเนียร์จูเนียร์คืออะไรตู้ก็ไม่รู้อีก <laughs> เหมือนคุ้นๆว่าต้องทำอะไรจูเนียร์เนี่ยแหละแต่ผมไม่รู้ว่าจูเนียร์มันคืออะไรต้องทำที่ไหน เราลองกลับไปตรงโรงงานไหมล่ะเผื่อจะมีครู สรุปแล้วโรงงานนี่มันเท่าไหร่บาทหรือมันอยู่ตรงบ้านที่มันอยู่ติดกับบ้านเรา มันมีอันนึงที่ต้องปลดล็อก Sister Location แล้วถึงจะมาปลดล็อกได้ถ้าจำไม่ผิดนะ อะไรสักอย่าง เดี๋ยวขอไปที่โรงงานก่อนถ้าโรงงานไม่ใช่ก็น่าจะเป็นไอ้บ้านตรงนั้น บ้านที่เป็นตรงกลางระหว่างบ้านเรากับร้านเรา น่าแบบนั้น โอเค Throttle down ค่อยๆลงไป มันมีแค่ข้างหน้าหรือว่าข้างหลังด้วย จุดที่ต้องปลดล็อก บอกต้องปลดล็อก Sister Location ใช่ไหมทุกคนปลดมาแล้ว ค่อยๆลงไปก็ได้ค่อยๆลงไป ข้างหลังไม่น่ามีอะไรเนาะ โอเคถ้างั้นเราก็ ไปข้างหน้า Throttle down นี่ป่ะ Unlock Junior เนี่ยคืออะไร Junior Unlock ได้หรือยังไปลองดูทำไม่ได้เราจะไปหาว่า Junior มันอยู่ไหนใช่โอเคไปหา Junior ก็น่าจะเป็นบ้านตรงกลางระหว่างเรากับร้านไทยเดา มันเหลือแค่อันเดียวแล้วมั้ง ไม่งั้นก็อีกฝั่งหนึ่งของเมืองที่ผมอาจจะพลาดไป ความจำสั้นนั้นยาวอาจจะลืมบ้างว่าจูเนียร์มันอยู่ไหน Where the fuck is Junior โอเคนี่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  ใช่ไหม JK JK ที่จูเนียร์ป่ะ <laughs> มันต้อง JN ป่ะเออช่างเถอะ ตรงนี้ปลดล็อกยังไง หรือ Unlock Sister Location นี่ไงนี่ไงจูเนียร์มันเขียนว่าจูเนียร์อยู่เนี่ยปลดล็อกได้เมื่อ Unlock Sister Location โอเค Unlock Big เรียบร้อยผมนะปา Enter Junior ปึ๊บ ยังไม่เปิดเสียง เวน จูเนียร์มึงพูดอะไรกูยังไม่เปิดเสียง no โอโอ เอ๋ นั่นใครอะ ฉันไม่รู้เหมือนกันนะ อ๋อไม่นี่มัน นี่มันเหตุการณ์พับเพจป่ะ ที่พับเพจโดนไม่เข้าไปร่วมปาร์ตี้แม่งเอ้ยแล้วผมกด stop กด ESC ไปเปิดเสียงไม่ได้เลยฮะก็ไม่รู้จะมี cutscene fuck me แต่ผมพอจะเดาเหตุการณ์ได้มันเป็นเหตุการณ์ที่พับเพจโดนเล่น โอเค แมม แฮ โหเพลง นี้อย่างระทึกกับผมเนี่ย นี่คือบ้านจูเนียร์ผมนะโอ้ บ้านจูเนียร์มีอะไรมีบ้านบาร์สุดยอดผมนะมีบ้านบาร์ไอ้บอบาร์ บอบาร์ถึง2บาร์เลยทีเดียวนะบอบาร์โอ้ แล้วก็มีตัวภาค2ให้ปลดล็อกโอเค แล้วก็มี map เป็นแบบภาค2ด้วยใช่ไหมโอ้โหแล้วมันเยอะมากเลยเนี่ย holy shit พอเข้าจูเนียร์ได้ปุ๊บนี่ปลดได้บานเลยผมเนี่ย Entrance block by guard การ์ดตัวไหนมาบล็อกตัวฟะอย่ารู้นะนี่แมงเกิล จะว่าไปเนี่ยมันมีให้ซื้อด้วยผมนะผมยังไม่ทำเลยอันนี้มันสวยมากนะตกแต่งอะไร ถ้ามีร้านที่กว้างกว่านี้เดี๋ยวจะทำแบบนี้บ้างโอ้พับเพจหวัดดีเนี่ยเรื่องแกก็มา เบาๆจะเข้าไปข้างในต่อ ตัวนี้เป็นบล็อกไปแล้วท่านก็ในนี้ เข้าได้ไหมนี้เข้าไม่ได้ติด เพลงนี้นี่โอ้โหเจเจ เพลงนี้มันน่าจะเป็นเพลงรีมิกของเพลงเฟรดดี้อะไรสักอย่าง ผมจำไม่ได้ใครรู้บอกในคอมเมนต์นะผมเนี่ย พวกท่านรู้กันอยู่แล้วโอ้ แอบเห็นด้านในผมนะอะไรซ่อนอยู่ปะไม่มีนะอย่าให้รู้ ตรงนี้เปิดนี่ไงบอลลูนบอยเจเจบอลลูนบอยอยู่ข้างๆบาบา ข้างในมีใครปะอะ คืออะไร toggle fan คืออะไรมีที่ให้เรารับมือด้วยรับมือได้ไหมไม่น่าได้ <laughs> โอเคผมนะก็เท่ากับว่าเรา unlock Junior บ้านจูเนียร์เรียบร้อยแล้วก็ unlock หุ่นที่อยู่ในจูเนียร์ตรงนี้เข้ามาทำไมวะเนี่ย <laughs> โอเคเด่น โอ้โหเกือบพลาดแม่งในห้องนี้มีเพียบเลย Shadow Bonnie Withered Chica Withered Freddy เดี๋ยวเราก็จะไปดู ราคาหุ่นแต่ตัวก็ว่าทำไมตอนเราซื้อหุ่น Sister Location แม่งเลื่อนอย่างเยอะเพราะว่าหุ่นแม่งเยอะเลยใช่ไหม <laughs> ที่ต้องมาปลดอะเยอะชิป ก็ว่าทำไมเวลาเลื่อนหานี่เยอะเหลือเกิน พวกนี้น่าจะมาก่อน Sister Location เลยแบบนี้ตอนเลื่อนหาไม่พลาดเลยใช่ไหม ทางแยกมันมี2ทางนี่หว่า ผมเช็คอีกทีเพื่อความแน่ใจ พวกนี้กดไปหมดแล้ว เคก็น่าจะหมดแล้วแล้วก็ออกบ้านจูเนียร์กันตี 3เลยเนี่ย เพลงมาเยอะเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องไป God damn it man เป็นไงบ้าง แล้วเองจะไม่พูดอะไรมากกว่านี้เหรอ ช่างเถอะตูปลดล็อกแล้ว อ้าวเฮลิคอปเตอร์ตูหายด้วย ต้องวิ่งไปร้านเองอีกไม่เป็นไรงั้นวิ่งไปบ้านก็ได้ <laughs> วิ่งไปบ้านแล้วเดี๋ยวค่อยนั่งรถไปแล้วเฮลิคอปเตอร์ตอนนี้เราก็น่าจะปลดล็อกโรงงานได้แล้วแต่มันปลดล็อกฟรีเลยเหรอ โรงงานใหญ่ๆงั้นนะ <laughs> ปลดล็อกได้ฟรีเลยเหรอ เออเว้ย <laughs> เพราะว่าเท่าที่ผ่านมานี่มันเหมือนถ้ามันบอกให้ปลดล็อกอะไรก็คือได้เลยฟรีไม่ต้องใช้ตังค์เพิ่มอะไรแบบนี้ มันมีอันนึงผมลืมไปมันมีไอ้นั่นไอ้ jet plane ราคา 24,000 ใช่ไหม 24,000 240,000 วะที่เราที่มันอยู่ใกล้ๆเฮลิคอปเตอร์อ่ะ อันนั้นก็ต้องปลดปะ <laughs> เพราะตอนเราปลดเฮลิคอปเตอร์มันมีเนื้อเรื่องขึ้นมาเนี่ยไม่แน่นะก็ต้องปลดด้วยถ้างั้น แต่ตังค์ไม่พอแล้วเดี๋ยวผมไปหลังไมค์ก่อนไว้ทีหลัง part หน้าแล้วค่อยมาปลดไอ้ jet plane ลองดูมันคืออะไร เนี่ยตูต้องขยันเล่นหลังไมค์ขนาดไหนว่าจะได้ตังค์มาปลดได้ <laughs> แพงเหลือเกินแดน ดูการ drift ผมนะตอนนี้ผมเริ่มช่ำชองเห็นไหมนี่ไม่มีการแหกโค้งผมนะช่วงนี้ผมเริ่มช่ำชอง คือถ้าไม่เลี้ยวแบบปัดตูดเลยมันก็ไม่ drift หรอก <laughs> ค่อยๆเลี้ยวค่อยๆอะไร step ดึกๆๆๆอะไรแบบนี้โอเค ถ้างั้นก่อนไปเราก็ไปเช็คราคาหุ่นกันกันไหม ไปเช็คราคาหุ่นกันนะ ว่าหุ่นแต่ตัวราคาเท่าไหร่ แล้วก็นี่ คือเราไม่จำเป็นต้องรับมือเราก็ได้เงินรายคืนนะผมเนี่ย ผมก็รู้เรื่องนี้ตอนผมเล่นหลังไมค์มา ไม่รู้เป็นบั๊กเปล่าไม่น่าจะใช่บั๊ก คือเราไม่จำเป็นต้องเล่นตอนคืนเลย เราขอแค่มีหุ่นเดี๋ยวแม่งเงินก็ได้มาเองแต่คืนเนี่ยเงินตัวพอปลด jet plane แล้วปลดเลยไหมล่ะไปดูก่อนถ้าโรงงานไม่ใช่ตังอะไรไปปลดเลย <laughs> คือมันสบายเกินหุ่นเนี่ยพอมีหุ่นปุ๊บชีวิตแม่งสบายเลยไม่ต้องมาฆ่าหงฆ่าเด็กอะไร ได้เงินอย่างน้อยจะฆ่าทำไม <laughs> โอเคปึ๊บ มาดูราคากันนะผมนะมันเท่าไหร่กันบ้าง นี่ไง Toy Freddy แม่งถูกกว่า Sister Location อีกแต่ว่ามันแปลกคือมันให้ปลด Sister Location ก่อน แล้วค่อยปลด Freddy พวกนี้ โดยซื้อหุ่นโอ้โหดูท่า pose ชิก้าเซ็กซี่ด้วยกันนะเราเนี่ย หลักๆเลยก็คง มีต้องอ๋อแต่ว่าอันนี้น่าจะรับมือมันผมนะเพราะเราต้องมาไข music box ด้วย <laughs> บาร์เลยผมนะก็หลักๆแล้วราคาโอ้12,000 11,000เลยเหรอ พวกตัวภาค2ราคาเฉยๆแต่ว่าแพ็กเพจนี้ขึ้นไปหมื่นมันเกินเพิ่มไป12,000 <laughs> ให้ 2,500 คือถ้าซื้อหมดนี่อาจจะได้เป็น คืนละหลายหมื่นเกือบคืนละแสน <laughs> ถ้าให้เดาถ้าซื้อหมดทุกตัวจะได้คืนละแสน ซึ่งก็ไม่ต้องทำหายแล้ว <laughs> อยากได้ตังค์ก็กดนอนเปลี่ยนวันได้ตังค์แล้วมันง่ายไปเปล่าวะ แล้วก็พวกนี้ก็ราคาเป็นหมื่นเท่านั้นผมนะหมื่น 11,000 13,000 13,500 14,000 14,500 14,750 15,000 ก็จะเหลือแค่ตัวเดียวใช่ไหม เนี่ยพอตอนนี้เราไม่ได้แล้วอ๋อไม่ไอ้ jet plane ผมจำได้มันไม่ใช่ 24,000 มันต้องปลดหุ่น24ตัวผมจำได้แล้ว ดังนั้นถึงมีเงิน 24,000 ก็ไม่ได้ แต่ว่าปกติมันจะเลื่อนได้ตอนนี้เลื่อนไม่ได้แล้วก็แปลว่าเหลือแค่หุ่นตัวสุดท้ายที่ผมไม่ได้ปลด เราเดินทางมาถึงหุ่นตัวสุดท้ายกันแล้วผมเนี่ย ซึ่งถ้าให้เดาน่าอยู่ที่โรงงานงั้นเราไปหาโรงงานกันเลยกัน พอเราปลดจูเนียร์มาแล้ว Let's go ปลดจูเนียร์ วันนี้ถือว่ามาปลดล็อกกันอย่าง คุ้มกันไปเลย กำลังคิดอยู่ว่าถ้าเกิดปลดล็อกหมดแล้วเรายังเหลืออะไรให้เราทำอีกเปล่าคำตอบน่าจะอยู่ในโรงงาน <laughs> สิ่งต่อไปเราจะทำ นะ บิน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  เปียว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 โอเค ไม่ต้องสูงมากก็ได้ มาแล้วผมนะ It's time ไอ้เนี่ยเซ็นเซอร์ทำไมวะมันมีอะไรซ่อนอยู่วะมันจะมีอะไรซ่อนอยู่อะไรที่ผมยังไม่รู้ มา attitude จึ๊บลงก็ Factory Unlock Junior Unlock แล้วบริ บริเรียบร้อยผมนะ เข้าไปเลย Let's go go มันคือ what โอ้ มันคือเครื่องแยกชิ้นส่วนเด็กเหรอเอาเด็กเข้าไปแล้ว what กลายเป็นอะไร ทำให้เด็กกลายเป็นขนมปังแล้วเอาไปกินหรือไงและนี่คืออะไร พิซซ่า machine เอาเด็กไปทำพิซซ่า โอ้แล้วไปขายที่ไหนวะเนี่ยออกมาขายที่ร้านเราไง แต่รู้ความจริงแล้วผมนะว่าพิซซ่าเรากินกันอยู่เนี้ยทำมาจากศพเด็ก เนี่ยก็เป็นการบอกว่ามันดูดมาจากกองขยะที่เราเอาไปทิ้งครับผมเนี่ย ที่เราฆ่ามามันไม่ได้ถูกเผาไฟมันถูกส่งมาที่นี่ นี่คือผมว่าทำไมเราถึงได้ต้องฆ่าเด็กครับผมเนี่ยเพื่อที่จะมาทำเป็นชิ้นส่วนพิซซ่า เฮ้แม่งโคตร dark อ่ะ แม่งโคตร dark <laughs> นี่ทั้งโรงงานมีแค่นี้กันเนี่ย และนี่ก็ work in progress ผมนะมันคืออะไรมันจะมีห้องหนึ่งไง นี่คือความจริงครับผมนะโห โรงงาน นะ แล้วก็เมื่อกี้ผมเห็นมันมีไอ้นั่นเรากระโดดขึ้นไปได้ไหมมันดูดตัวได้ไหมเนี่ยเดี๋ยว ดูดได้โหรู้ว่าตัวจะโดนดูดตาย แอโดนดูดแอ อู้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 มันไหม <laughs> เนี่ยยืบดูดเข้าไปผมเนี่ย ไหน โดชีสคือเปลี่ยนเด็กเป็นชิ้นส่วนทั้ง3อันเลยป่ะ เข้ามาอันนึงแล้วเปลี่ยนเด็กให้กลายเป็น เปปเปอโรนี่ เป็นแป้งแล้วก็เป็นชีสครับผมเนี่ยมันทำได้ยังไงวะเครื่องนี้แม่งต้องเทพขนาดไหนเปลี่ยนเด็กให้เป็น อย่างนี้ได้ <laughs> โอเคแล้วผมก็สังเกตเห็นอันนี้ผมนะเราน่าจะเข้าได้ลองเข้าไปดู โอ้ เปิดไฟหน่อยมันมืดตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ เฟรดดี้ม่วง8บิต <laughs> ตัวอะไรวะวะ มันขยับไปได้ เราต้องตามมันไปไหม อย่าสำรวจทางอื่นมากกว่า <laughs> มีอะไรป่ะ เอ๊ะทำไมทางมันกว้างแปลกๆกูต้องวิ่งหนีมันไปโอ้ยวะ อ๋อโอเคถ้าเราไม่ตามมันมันก็จะหายไปโอเคงั้นเราก็ตามก็ได้เอามา Follow me มันพูดว่า follow me ป่ะ Follow me Follow me น่าจะปะเราประมาณโอ้ เราต้องหันให้ถูกด้วย มันจะพาเราไปไหน ทำไมตัวกับหัวมันคนละสี ตามอยู่ <laughs> คืออะไร โอ้ มันคือ back room ประตูโอ้
Why are you all here?
You killed us.
อ๋อในเรื่องภาค3ป่ะ
A family.
And you took that away from us.
แกฆ่า เรา
And you will pay.
แกต้องชดใช้
For the crimes you've committed.
ในสิ่งที่แกทำ
Wait, is that you?
นั่นมันแกเปล่า
Henry?
เฮนรี่
You really thought I was dead after that night.
แกคิดว่าฉันตายไปแล้วกันเหรอโอ้
William,
ตกใจ
where are you? Why did you even want to speak to me?
อ๋อ นี่คือที่มา
I told you never to speak to me again.
ของ เลือดข้างล่างประภาคารป่ะ มีอะไรคุยกับตู
Yes, I know, which is why I brought you up here.
ฉันพาแกมา
To do what, might I ask?
ประภาคารที่เราเห็นมา
To murder my last victim.
ตลอดทั้งเกมทุกอัปเดตเนื้อเรื่องมีนี่เอง
You.
Wait, what?
อะไรนะโอ้ no
Did you really think I would let you walk around after what you did?
William,
แกคิดว่าฉันจะปล่อยแกไป แต่สิ่งที่แกทำกันเหรอ
please don't do this. You can still make all of this right. You're not a murderer.
That's the thing, Henry. I am the killer in purple.
Voice acting นี่ <laughs> professional
William.
Goodbye, old friend.
น้ำเสียงนี่กลัวมาก เฮ้ย แกยังชดใช้ได้ เฮ้ย อย่าทำ no <laughs> โทษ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  รอดได้ยังไงวะ มันสูงมากเลยนะประภาคาร เอาหัวลงด้วยไหมเนี่ย รอดได้ไงวะ
You may have thrown me off that lighthouse, but you never killed me. I escaped. I managed to research the animatronics and found out the souls of the children were in there. I told them I could help them get revenge after all these years,
แก อาจจะ ผลักฉันตกแต่แกไม่ได้ ฆ่าฉัน จริงๆต้องตายเลย
and eventually
และฉันก็แอบซ่อนตัวแล้วก็เจอวิญญาณ
they agreed.
เด็กพวกนี้
This was my plan all along.
นี่คือ แผนของฉัน
You don't think this job just fell out of the sky for you, did you?
I knew you were still alive since your body was never found, so I knew you were coming back for me someday. In the last few months, I did some research,
ฉันรู้ว่าแก ยังมีชีวิตอยู่เพราะว่า
and what would you know?
ศพไม่ถูกพบ
The souls of the children lived in the animatronics.
รอดมาได้ยังไงเพราะอาคารมัน สูงมากเลย
When a soul is restless and it dies, it will find something to fill that restless part. For those children, that was revenge. Now I will take my revenge.
อ้าว
Wait, William!
<laughs>
เยลเลียมฮาอู้นี่ไง ในเรื่องภาค3จริงด้วยผมเนี่ย ก็ว่าทำไมไม่เจอ Springtrap เพราะตูจะเป็น Springtrap นี่เอง <laughs> God damn it
That was the last I seen of him. For a while, I locked the suit away, never to be seen again.
โอ้โห เล่าเรื่องแล้วก็มีหนังสือตาม
Soon after, Hurricane got abandoned,
เกมที่ทำด้วยใช่ไหมเนี่ย Park of Horror Living Nightmare ใช่
because Fazbear Entertainment went under investigation and the city was closed down.
Back in the 80 นั่นคือจบในเรื่อง Killer in Purple 2 แล้ว โอ้ มี
Of course, everyone knows the story of Fazbear's Fright
หลุมศพชาลีแล้วก็คนอื่นนะ
and William returning from the dead after I locked him away,
ทำไมเสียง เป็นอย่างนั้นวะ
and his grandson, Jim, returning to the pizzeria in Hurricane, as well as that cursed Park of Horrors. But those are different stories.
ว้าว
Until then, I want to thank you for listening to the crimes of William Afton. Go live your life knowing you helped finishing this story of the killer
กลับไปใช้ชีวิตของนาย
in purple.
โดยรู้ว่าแกช่วยให้เนื้อเรื่องเราได้จบลง ว้า โอเค <laughs> พูดตามตรงเนื้อเรื่องมันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะผมเนี่ย <laughs> พอเราเริ่มปลดหุ่นปลดอะไรได้ก็จะเริ่มมารัวๆแหละ ไม่แน่ใจเพลงนี้มีลิขสิทธิ์ป่ะ ปิดไปก่อน <laughs> ก็ขอบคุณหลายๆท่านที่มีส่วนร่วมในการสร้างเกมนี้ผมเนี่ย โอ้โห ถือว่าเป็นเกมที่ทำได้ดีนะ เนื้อเรื่องอาจจะสั้นจูไปนิดนึง แต่ว่าโดยรวมแล้วค่อนข้างสนุกดีผมเนี่ย แต่ว่ามันยังไม่จบใช่ไหม มันมีอะไรให้ทำหลังจบเกม มันมีไอ้คอตันมาเนอร์ แล้วก็มีหุ่นอีกมากมาย ผมนึกว่าโรงงานเนี่ยเปิดแล้วเราจะสามารถสร้างอะไรนั้นได้ ไม่ใช่ดีหว่า ถ้างั้นเราอยากจะได้ร้านกว้างๆ เราต้องสร้างเอง God damn it man โอ้ Five Nights at Freddy's ทำโดยสกอตคอตัน ขอบคุณสกอตสำหรับ Amazing Game ที่คุณทำมาหลายๆปีที่ผ่านมา โอ้ retire ให้สนุกนะ คุณอยู่ในใจเราเสมอไป โอเค ให้กำลังใจคุณสกอตนะผมเนี่ย โอ้ ยังมีชั้นหนังสือว่างอยู่ มันหมายความว่าชั้นหนังสือยังไม่เต็มนะ ยังมีช่องว่างอยู่ อู้ มันหมายไฟล์ว่าอย่างไร และไอ้นั่นคืออะไรที่มันอยู่หลังใยแมงมุม The Part Within อู้ มันคืออะไร อะไรที่ซ่อนอยู่หลังใยแมงมุม ไม่เคยถูกเปิดมาก่อน เจ้าของเกมบอกเป็นเกมที่ตัวยังสร้างไม่เสร็จออนเหรอ <laughs> ใช่ปะ หรือว่ามันจะเป็นเฟรดดี้หนึ่งใน Spider-Verse ไม่ใช่ Spider-Man จะมาอย่างงี้ <laughs> โอเคผมนั่นคือจบเกมป่ะ มันยังเหลือเยอะไหม ใครที่รู้บอกผมแล้วกัน ว่ามีอะไรที่เราต้องค้นหาเพิ่มหรืออะไร เดี๋ยวผมค่อยมาอีกทีใน part หลัง แต่ก็โอเคผมนะ ใครชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์ ใครแชร์แล้วก็เมนเพื่อเป็นกำลังใจผมในผลงานผมนะ ที่เกิดเล่น part ต่อไปเกมนี้ไว้อีกก็ลืมกดไลค์กันเยอะ สวัสดีก็ขอลา goodbye หน่อย good night.